เออถ้าถ้าถ้ามือใหม่ buff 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 ก็สำคัญนะถ้ามือใหม่
โอ้ ย โอ้แต่ถ้า buff ถ้า buff อะไอ้ buff buff อาหาร buff ไอ้นี่ป้าหรือ buff บน add-on
โอ้เชี่ยสำคัญสุดๆเลยไอ้พวกนั้นอ่ะเวลาไปฟาร์มอ่ะ บักบักม้าอีก การฟาร์มอีกการวิ่ง loop อ่ะการ drop อีก พี วี พี อีก โอ้
เอาผู้เล่นใหม่
ก็ผู้เล่นใหม่ไง เพราะส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่ผู้เล่นใหม่เขาจะไปฟาร์มไงเขาไม่ได้แบบเออเล่นเล่นมาไร้ skill นะส่วนใหญ่เขาเริ่มต้นมาคือฟาร์มกันหมดฟาร์มกันสส่วนใหญ่ แต่พอหลังๆอ่ะเออเขาเขาค่อยจะไปทำอย่างอื่นแทน
ดูแรง
อย่างเช่นไปวิ่งม้าทำ life skill แปรธาตุแปรรูปอะไรพวกนี้ แต่คนส่วนใหญ่เขาเริ่มต้นที่การฟาร์มมากกว่า
อืม อืม
ต้องทำต้องทำใจอ่ะ
หรือ
ระบบเป็นเยอะ
ใช่ระบบมันเยอะ มีท่าไหนอีกวะ เอ๊ะท่าไหนอีกวะ
เอ่ออ๋อ เอ้ยเอ็งใช้เอ็งใช้คลาสอะไรอยู่ ปลุกพลังหรือว่าสืบทอดเอาเวก
อเวก
ไปไปเล่นไปเล่นสืบอืมนั่นแหละ
อเวก ไปเล่นสืบ
เออไปเล่นสืบเพราะว่า เอ่อ Black Desert เนี่ยมันจะมีด้วยกันอยู่สองคลาสในตัวละครหนึ่งก็จะมีตัวละครปลุกพลังกับสืบสืบสืบทอดอะไรอย่างนี้
อืม
อ่าแล้วก็รวมทักษะอีกรวมทักษะก็อ่า มันจะมีให้การด้วยกันอยู่สองตัวเลือกระหว่างมันจะมีแบบเพิ่ม buff หรือ damage หรือคือ buff คือการรวมรวมทักษะเนี่ยมันแต่ละอย่างมันจะไม่เหมือนกัน อ่าแล้วก็มี add-on add-on ก็ต้องอธิบายให้มือใหม่ด้วยเพราะมันต้องใช้ในการฟาร์ม
อืม
อย่างเช่นบาง skill บางบาง skill เราใช้เป็น skill หลักแต่ด้วยความที่ว่ามันไม่เอ่อ เราอยากรู้สึกอยากเพิ่มความแข็งแกร่งให้มันอ่ะอ่ะแล้วก็ไปไปปรับ add-on ให้เราแบบสามารถที่จะ ตีมอนแรงขึ้น หรือฟื้นฟู stamina โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยเอออะไรอย่างเงี้ย
อืม
สรุปกูมาทำการบ้านให้มึงใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วเพื่อนไอ้เราให้กูเอาสืบมาไหม
เองต้องเอาสืบมา
เอาละ แล้วไงต่อ
ก็ ไม่แค่อธิบายเฉยว่าเออเราสามารถเล่นได้ทั้งสืบทอดกับปลุกพลังได้ทั้งคู่ในตัวละครหนึ่ง เออแค่บอกแค่นั้น
อืม อืม
แต่ว่าแต่แล้วแล้วก็บอกว่า
แต่กูจะไปอีกมุกนะ
skill skill แต่ว่า skill กะเอ่อ skill หรือว่าทักษะของแต่ของแต่ละ แต่ละเอ่อทั้งปลุกพลังกับสืบทอดพลังเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นสืบทอดมันจะเร็วแรงแต่บางแต่ปลุกพลัง
อืม
มันจะช้าแต่ถึกอะไรประมาณเนี้ย อ่ะอย่างเช่นอย่างโนวาเนี่ยอ่ะโนโนวาเนี่ยเด่นชัดเลยยิ่งถ้าเป็นสืบสืบทอดพลังมันจะเป็นตัวที่ถึกมาก แต่ว่ามันจะช้าอย่างปลุกพลัง มันจะเร็วแต่มันจะบางอะไรอย่างเงี้ย อืม
อืม
รวมทักษะไปแล้ว add-on ไปแล้ว เอ่อบักม้าบักม้าไปยัง
บับมามึงพูดไปแล้วอะ
พูดไปแล้วเหรอ
เออ
เออ
บับมาจะบอกว่ามันมีทั้งวายุ
แล้ว
ธรณีแล้วก็ทะเลเลยไง
แล้ว อะแล้วอาหารนะอาหารอะอาหารที่แบบคนใช้เป็นหลักๆแบบใช้ใช้ส่วนใหญ่ในการฟาร์มอ่ะแบบส่วนใหญ่อ่ะ
อะ ถ้าถ้าอาหารมันเป็นอาหารคอนนี่ถ้าอาหารคอนอาหารคอนกับบ้าคลั่งก็พอละมั้ง
เอออะ เออเออเออแต่
อยากจะเอาบับบ้านบับบ้านบับโบดด้วยล่ะ
บับบับถ้าบับบับบับโบดเออบับเอ้ยแต่บับโบดคนส่วนใหญ่มันไม่ค่อยใช้ถ้าถ้าจะใช้อ่ะส่วนใหญ่จะมันจะไปฟาร์มที่โนโคดเออไม่ไม่ไม่ต้องอธิบายหรอก
บับบับบ้าไอ้บับโบดนะแล้วบับบ้านบับบ้านไม่ต้องหรอก
บับบับบับถ้าถ้าบับบ้านอ่ะไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปพูดถึงมันเหมาะสำหรับคนเติมตังค์จริงๆเลย
บับโบดก็น่า อืม เอาแค่บับโบดก็พอแล้วมั้งอาหารบ้าคลั่งอสูรบับโบด
อืม อาอาอากีก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะเริ่มต้นมาเราก็ยังไม่ได้ ห่อห่อเหรอ
เออ
ห่อสำคัญไหมวะ เริ่มเริ่มแต่เริ่มต้นมาถ้าเป็นมือใหม่เขาจะให้ฟรี
มันก็มีหอฟรีอยู่แล้ว
ใช่ห่อฟรีฟอฟรีประมาณสิบห้าวันไม่ก็เดือนหนึ่งอ่ะมันแล้วแต่
อืม
เอ่อ
แต่กูยังไม่อธิบายถึงสมุดแล้วกัน
อ๋อ ดูแลว
ว่า
แต่งสีชุด
โอ้ กูตุย ถ้าแต่งสีชุดอ่ะกูไม่ได้เขียนในสไลด์อะดิ
ก็ เอาเหรอไม่ได้เขียนเหรอ
เออเพราะว่าในสในสไลด์กูอ่ะมันบอกแค่ว่าอาชีพต่างๆที่น่าสนใจหรือเป็นเบต้าในการฟาร์มหมุน
แล้วแต่งตัว แบบแต่งแต่ง
อย่างตัวไม่ได้เอาเข้าไปเลย
เดี๋ยวเข้าไปกูก็ไม่จะอธิบายไม่รู้จะอธิบายยังไงดี
แต่ไอ้พวกซุปอมซุปอาร์มกูว่ากูจะเพิ่มไปทีหลัง
เออนึกออกนึกออก
ไม่นั้นก็เพิ่มมึงคิดว่าต้องเพิ่มในก่อนตัวละแนะนำตัวละครหลังแนะนำตัวละคร
ต้อง ต้องแนะนำตัวละครก่อน เออ
อืมเพราะว่ากูอ่ะกู
ต้อง เพราะว่า มันมันต้องรู้ว่าตัวละครพวกเนี้ยมันมันมีอะไรดีบ้างอะไรบ้าง อย่างเช่นตัวนี้
อืม
เร็วเร็วแรง อย่างตัวนี้ช้าแต่ว่ามันถึกอะไรอย่างเงี้ยมันต้องอธิบายตัวละครก่อนแล้วค่อยไปอัพแล้วค่อยไปพูดถึง skill
อืม อืม เพราะว่าที่กูอ่ะพูดพูดไว้ก็คือว่ากูจะยกแค่ตัวอย่างเฉยๆอย่างเช่นอะ อูซาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อูซามีวน add-on อย่างนี้มี skill วนไว้อย่างนี้แล้วก็จบ
อ่าฮะ
แต่ว่ากูก็ไม่รู้ว่ากูจะเอาเพราะยังไงไอ้ซุปอาร์มฟอนการ์ดบนวนบนทหารอะไรเงี้ยมันก็ต้องรู้อยู่แล้วอะแต่ว่ากูก็ไม่รู้ว่าจะแทรกไว้ไหนอะเข้าใจใช่ไหม
อ่าอ่าอ่านึกออกนึกออก
เพราะกู เพราะกูอะแค่เสนอไปว่าอาชีพข้อมูลที่น่าสนใจแต่ว่ากูอะยังไม่ได้เพิ่มว่ากูจะเอา buff อาหาร buff บัวหรือว่า บน buff ต่างๆเพราะมันต้องแยกไปอีกส่วนหนึ่งเลยไง
อ่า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 
แล้วพวกฟงฟงฟงฟุตไอ้ฟอนต์การ์ดเนี่ย มันต้องรู้ก่อนที่จะเป็น skill แต่ว่ากูอะเอาข้อมูลตัวละครกับ skill รวมด้วยกันอยู่แล้วอะ
อืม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 
เออ
มีอะไรอีกวะ
ถามว่า ผู้เล่นใหม่มันต้องรู้ไหมว่า
อ่ะ
add-on ซุปกลมฟอนต์การ์ดมันต้องรู้ไหมมันต้องรู้อะแต่ว่า
มันมันต้องรู้ใช่
แต่มันก็ลึกอยู่อะ
ใช่มันลึก ว่าบาง
อืม
บางอันมันก็ไม่ได้มีมันก็ไม่มีบางอันก็ไม่มีไง แต่ส่วนใหญ่มันก็ใช้ในเอ้ยมันแต่แต่มันก็ใช้สลับตีมอนก็ได้เพราะว่า
อืม ใช่
แบบอีกฝั่งอีกฝั่งอ่ะทำให้มันแบบอีกฝั่งแบบมอนอ่ะทำให้ตัวเราล้มแต่เราใช้
แต่เวลา
skill นั้นพอดีอ่ะมันก็ทำให้เราอะไม่ล้มอะไรประมาณนี้
อืม ไม่ล้ม
ใช่
อืม เออแต่ว่าไอ้พวก บนแบบอาหารอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบว่า
มัน
ลึกเกินไปอ่ะ
มันลึกเกินไปอ่านึกออก
แต่ว่าจำเป็นต้องรู้ไหม
ก็
ผู้เล่นใหม่ก็ต้องรู้นะ
ก็ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะก็ต้องแบบไปไปเปิดอ่าไป ไป quest หลักโดยตรงเลยอ่ะอะเอาง่ายคือไปเล่นไปเรื่อยๆอ่ะเล่นไปเรื่อยๆคือไม่ต้องไปซีเรียสกับเกมอะไรมากอ่ะก็เหมือนกับเราเล่นชิวๆอะไรอย่างเงี้ยกับเกมเนี้ย แบบเราพยายามเล่น quest หลักให้มันเปิดเปิดโลกให้มันกว้างขึ้นเราจะได้รู้ว่าเออที่เนี้ยมอนโหดนะ
อืมแม่ง อืม
ที่เนี้ยมันมี quest นะอะไรอย่างนี้เออ
อืม
แต่ว่ามันอาจจะอาอาจจะอธิบายยากหน่อยเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเยอะ quest มันเยอะ
เยอะใช่เราจะ
เยอะและ ในแล้วเวลาทำอ่ะมันทำนานมาก อย่างเช่นไอ้ quest ประมาณสี่ห้าอันเนี้ยมันใช้เวลาประมาณเกือบเกือบสองสามชั่วโมงอ่ะเออ
อืม
ซึ่ง
เนี่ยกู
ซึ่งสำหรับคนที่แบบจริงแบบคนที่ซีเรียสกับเวลา มันไม่ค่อยจะเหมาะเท่าไหร่
อืม
คือเกมเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนแบบชิวๆ แบบผ่านชีวิต
มีเวลาเฟือง
เออแบบเอาง่ายก็คือเกมเอาง่ายคือเกมดูดวิญญาณอะใคร อ่าใครใครที่ใครที่ไม่รู้จักเกมดูดวิญญาณใครที่รู้จักไปไอใครที่รู้จักเกม Stardew Valley เออมันคือแนวเดียวกัน แต่ว่ามันมันจะเหนื่อยกว่าก็ตรงที่ว่าเราจะบังคับจริงๆจังๆก็คือแบบในการฟาร์มมอน
เออ
ต้องทำเวลาให้มันโอเคในการฟาร์มอะไรอย่างนี้มันจะจริงจังกว่า Stardew แต่ Stardew อ่ะมันจะแบบแบบปล่อยแบบเราปล่อยอ่ะเราปล่อยเราปล่อยตอนไหนก็ได้อ่ะ
อืม
เออ
อืม
ส่วนเรื่อง พี วี พี ก็ก็เป็นมือใหม่ก็ได้แต่ว่าต้องปลดล็อกเลเวลห้าสิบก่อนถึงจะเปิด พี วี พี ได้
อืม
อืมแล้วก็อย่าลืมอธิบายด้วยว่าตอนเวลสี่เก้าเนี่ยก่อนก่อนจะเป็นห้าสิบเนี่ยคุณต้องไปสำเร็จ quest สำเร็จ quest ตัวละครเราก่อน อ่า
อืม
ซื้อยา
แต่ว่า
ซื้อยาแบบซื้อยา เอ็ม อี ซี อ่ะแบบคนคนที่ไม่มีไอ้นี่อ่ะอย่าลืมไปอธิบายด้วย ซื้อยา เอ็ม อีซี
เกิด เอฟห้า เอ้ยหรือกูจะตัดไอ้พวกเวลเวลออกไปแต่มันก็สำคัญปะ
เวลเวลสำคัญพอเริ่มใหม่มาคือมือใหม่ไม่รู้วิธีอัพเวล ขนาดกูเล่นโง่ๆกูยังไม่รู้เลยว่าแม่งอัพเวลยังไงวะ
อืม งั้นก็
อืม
ที่กูมีอ่ะมันจะมีแค่ตัวละคร
มา
season quest แล้วก็ของ
อ่าฮะแล้ว buff debuff อ่ะ
อืม
buff ทั้ง debuff
แบบ อย่าง
เอ่อมันก็มันก็สำคัญอ่ะเพราะว่าเวลาไปฟาร์มบางที่อ่ะบางตัวมัน มันมันอะไรอ่ะติดพิษอะไรอย่างเงี้ยติดพิษติด แบบ
ไอสัตว์ตอนนั้นผู้เล่นใหม่เขาคงไม่สนใจมันติดพิษหรอกตอนนั้นอะ
เออก็ก็จริงอ่ะแต่ว่าบอลบอลบางที่แม่งก็โหดชิบหายอย่างอาชิล่าอาชิล่าอาชิล่าอาจจะมาดูไม่โหดสำหรับคนที่แบบเล่นนานๆแล้วอะแต่สำหรับคนที่แบบ ดีพีนิดนิดหน่อยๆอ่ะเออไปฟาร์มอ่ะเอออันเนี้ยแม่งโคตรโหดเลย ทั้งทาชิล่าโพลี่อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ว่า แต่อย่าเพิ่งอธิบายเลยยังไงตอนนั้นกูก็ยังไม่รู้หรอกว่าพิษคืออะไรอ๋อมันติดพิษกูรู้แค่นี้แหละ
อืม อืมใช่รู้แค่นั้นอ่ะ
อืม
กระเป๋าช่องกับน้ำหนัก
เอออันนั้นก็ต้องอธิบายเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญอยู่
เพราะว่าใช่สิ่งสำคัญ ค่าความสามารถตัดทิ้ง
แต่ว่ากูจะอธิบายข้าง เอาไว้ข้างหลังแล้วกันนะ จะเอาไว้ตรงตรงไหนดีวะ
เอ่อ ก็เอาไว้ตรงหลังจากที่อธิบายอธิบายพวก skill เสร็จแล้ว หรือเปล่าวะ
หืม
หรือว่าต้องเดี๋ยวนะ เอ่อ
อ๋อกูรู้แล้ว สมมติเราแนะนำอยู่ใช่ไหมเราเขียนว่าทริค
ฟริก
ทริคอะที่
อ่า
ที่แบบว่าเหมือนในสมุด หมุดเรียนเราอะ
เออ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 
ที่มันจะเป็นแบบเนื้อหาใช่ป่ะแล้วจะมีวงเล็บข้างๆเขียนว่าทริคอะ
เออเออนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
เอออย่างนั้นไหม
ก็ได้อยู่ คลิก
ทริคเล็กๆน้อยๆจากคีมิว
เอ่อ ในการขยายช่องกับขยายน้ำหนักเรา
อืม
มันก็ได้อยู่
ก็
มันมันได้ได้ได้เพราะว่า เอ่อขยายทั้งน้ำหนักทั้งช่องช่องเนี่ยมันมีด้วยกันอยู่หลายแบบอยู่หนึ่งคือกิจกรรมสองเป สาม
เป
quest quest อ่ะมันมีมันมีแต่ส่วนใหญ่จะเป็น quest ขยายช่องแต่ว่ามันปลดล็อกประมาณสิบกว่าช่องเออ
เออไม่ ไม่นั้นกูก็ใส่พวกน้ำหนักขยะซ่อนไว้ตรงทริคของว่า quest ดีไหมดี
อ่า ก็ก็ก็ได้ แล้วก็ตลาดสินตลาดซื้อขาย ซึ่งกูไม่รู้ว่ามันเหมาะไหมแต่สำหรับเราคิดว่ามันน่าจะเหมาะนิดนึง เหมือนอย่างเช่นเราเราไปฟาร์มอย่างเงี้ยแล้วเราแบบ
เพราะว่า อืม
เกิด drop ของอาวุธบวกสิบห้า อันนี้สมมุตินะ
อืม
ถ้าเรามันไม่ใช่อาชีพเราเราก็สามารถเอาเนี้ยไปขายต่อได้เพื่อที่จะส่งมอบให้คนอื่นถ้าถามว่าขายอันนี้แล้วได้อะไรจะได้เงินซึ่งเงินเนี้ย
อืม อืม อืม
มันเอามาสามารถเอามาลงทุนต่อให้เราต่อได้เออก็ได้อยู่เป็นมือใหม่
อืม อืมก็ใส่คำว่าทริคของของไหมทริคของ
ทิกทิกทิกหาทิกไม่ไม่อย่าเรียกอย่างนั้นดีกว่าเรียกว่าทิกหาได้กำไรเสริมดีกว่า
ถ้าเราจะเอาไปใส่ช่องไหน
อ่ะ
แล้วเอาไปใส่ช่องไหน
พิเศษอะไร
เอาว่าจะเอาไปใส่ช่องไหนถ้าสมมติจะเป็นแบบว่าข้อมูลแยกออกมาจะใส่ให้ข้อมูลแยกหรือจะเป็นทริคไปเลยว่า
เอ่อ
เออทริคนะ
มันก็เป็นการฟาร์มมอนอะเอาไปลงกับฟาร์มมอนแล้วกัน เออเอาไปลงกับฟาร์มมอนแหละ
ฟาร์มมอนที่เลเวลปะ
เออได้ใช่เออได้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 ฟาร์มมอนที่เลเวล ก็ได้อืมแต่หลังจากที่เราพูดเวลเสร็จแล้วเราก็มาพูดมาพูดกับของที่หลัง
อืม เออ อืม
อ่า
โอเค
เออแล้วก็อะไรอีกวะ กระเป๋าเพล
เนื้อหาอยู่ชิปเป้งเลย
ดูแลกระเป๋าสัมภาระกับกระเป๋าเพล
ก็ โอ้โห พอบอกเพิ่ม
ไม่คือสองอย่างเนี้ยมันแตกต่างกันสัมภาระคือของก็คือขยะเอาง่ายคือของจิปาถะที่เราใช้ประจำอ่าแต่กระเป๋ากระเป๋าเพลเนี่ยมันจะเป็นกระเป๋าสำหรับเก็บพวกเฟล
อ่ะ อืม อืม
แต่เฟลแม่งอธิบายยากอีกกู อ่าชุดแฟร์อ่าสำหรับคนที่ชอบแต่งตัว เก็บช่องเก็บพละกำลังเก็บ เอ่อที่เกิด อธิบายยากอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่แล้วก็เก็บพวกของตกแต่ง ไปเปลี่ยนชื่อปาหานะแม่งอธิเองไปอธิบายเองแล้วกันซื้อมันเยอะ แล้วก็อะไรอีกวะ ตีตีบวกเหรอตีแต่ตีบวกมือใหม่ยัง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 ไม่ค่อยมีงบอะแต่มันก็ต้องใช้อ่ะ
อย่า
ไม่แต่มันก็ต้องใช้อ่ะถ้าถ้าพูดจริงๆอ่ะ สำหรับมือใหม่อ่ะมันมันมันโคตรใช้เลย
แต่ก็อย่าพึ่งแล้วกันจะกูเขียนเนื้อหาไว้แค่นี้เพื่อน
อ่ะ
อืม
มีอะไรอีกวะ
ถ้า
เดี๋ยวไม่ก็เธอเออลองลองแบบอธิบายแบบกวนแบบกวนๆหน่อยก็ได้ถ้าเกิดว่าพวกคุณแบบ รู้สึกว่าเออรู้สึกว่ายังไงอะเหนื่อยกับชีวิตอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ
เหนื่อยกับชีวิต
กวนๆแบบกวนๆหน่อยอะ แบบรู้สึก
อ๋อแบบว่าหน้ากูหน้ากูขึ้นมาแล้วก็บอกว่าคุณอยากรวยทางลัดไหม
เออโดยทางรัฐไหมแต่ว่าอาจจะเสียเงินหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยคือยังไงอะคือแบบแบบ
ผมสามารถแนะนำให้คุณได้นะ
แบบอะทำอะไรชีวิตให้มันสะดวกยิ่งขึ้นอะเออ เอาง่ายๆมึงเปย์ไป
อืม
มึงเปย์หรือมึงเติมเงินเข้าไปแล้วมึงไปซื้อห่อซื้ออะไรอย่างเงี้ยเออ แบบขยายช่องให้มันเออ แบบ เออแบบคุณคุณมีประสบปัญหาประสบปัญหาช่องน้อยใช่ไหมคุณเพียงแค่คุณเติมตังค์แล้วคุณซื้อมาแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็นอีบุ๊กไอสัตว์ มึงเล่นซะกูไปอัดคลิปแล้วกูเป็นอีบุ๊ก
อืม
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against
มึงกูยังไม่ถึงกันอ้า skill รีเวน
นะ
ไอ้สัสเฮ้ย
เอ้า
โอ้กูจำใส่กูด้วย
อ๋อ ไอ้กดร้อย